ทุกคนว่าเรื่องการเสียชีวิตของอดีตผู้กำกับโจ้เนี่ยมีอะไรแปลกๆไหมครับ น้องสาวกับแฟนเนี่ยออกมาบอกนะครับว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยทางเรือนจำโทรมาบอกว่าเสียใจด้วยนะ แล้วผู้กำกับโจ้เนี่ยอยู่ที่โรงพยาบาล น้องกับแฟนก็บอกว่าไปเยี่ยมได้ไหม เรือนจำก็บอกว่าเดี๋ยวมาพรุ่งนี้ดีกว่า แล้วจากการดูภาพจากกล้องวงจรปิดก็พบว่าการผูกคอเสียชีวิตเกิดขึ้นตอนประมาณสองทุ่มครึ่ง แล้วหลังจากนั้นก็ปล่อยให้ผู้กำกับโจ้เนี่ยร่างอยู่ในห้องขังแบบนั้นจนถึงเช้าทำให้ครอบครัวตั้งคำถามว่า เอ๊ะ และที่โทรมาบอก อันนั้นโกหกหรือเปล่า ทำไมพูดไม่ตรงกับความเป็นจริง คือตอนนี้ผมเนี่ยมีวงจรปิดที่ราชทัณฑ์ส่งมาให้แล้วนะครับว่าไม่มีใครเข้าไปในห้องขังของผู้กำกับโจ้แน่นอน น่าจะเป็นการจบชีวิตตัวเอง เพียงแต่ว่ามันยังมีประเด็นที่ครอบครัวสงสัยคือว่าก่อนหน้านี้ผู้กำกับโจ้ได้เล่าให้ฟัง แล้วถึงขนาดว่าให้ทนายเนี่ยไปแจ้งความที่สน.ประชาชื่น เพราะว่าถูกผู้คุมทำร้ายร่างกาย ใบของคุณหมอก็มีการระบุบาดแผลบริเวณทรวงอกของผู้กำกับโจ้ แต่หลังจากนั้นเนี่ยกลับไม่ให้ตำรวจของสน.ประชาชื่นเข้าไปสอบปากคำในเรือนจำ ขอแล้วแต่เรือนจำกลางคลองเปรมไม่ให้เข้า ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ครอบครัวคาใจเหมือนกัน ถึงขนาดว่าคุณแม่เนี่ยทำหนังสือร้องเรียนไปที่อธิบดีราชทัณฑ์ คือเราต้องแยกส่วนกันนะครับว่าไอการชดใช้กรรมของผู้กำกับโจ้ที่ไปทำไปคลุมถุงดำรัดคอเขาจนเขาหายใจไม่ออกจนเสียชีวิต การชดใช้กรรมคือการถูกศาลลงโทษประหารชีวิต แล้วลดโทษลงมาเหลือจำคุกตลอดชีวิต นี่คือการชดใช้กรรมของเขา แต่เรื่องที่เกิดขึ้น ถ้ามีคนทำผิดต้องเอาคนผิดมาลงโทษ เกิดอะไรขึ้นในเรือนจำกันแน่ก่อนหน้านี้ ไปมีอะไรทำให้เขาเนี่ยเกิดความเครียดกดดัน จนถึงขนาดว่าต้องจบชีวิตตัวเองหรือไม่เนี่ย อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องสอบสวนให้ได้ข้อเท็จจริงให้ได้นะฮะ